เรามีรุ่นที่ผมนำเสนอมาทุกทุกทุกคลิปเลยนะครับผมว่าเป็นตัวที่ขี่ดีที่สุดในคลาสเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ราคาพิเศษเลย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เป็น Suzuki Gsx-s เจ็ดห้าศูนย์ ปี สองพันสิบแปด คศสิบเจ็ด นะครับ ท่อ Aero แท้นะครับผม เครดิตดีออกรถ ศูนย์ บาท
ปี สองพันสิบหก แน่น ๆ เลยครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผม ที่นี่ร้าน Kris Bigbike นะครับผม ร้านเราตั้งอยู่ที่รามอินทรา สี่สิบ ปากซอยแยก เจ็ด วันนี้เรามีรุ่นที่ผมนำเสนอมาทุกทุกทุกคลิปเลยนะครับผมว่าเป็นตัวที่ขี่ดีที่สุดในคลาสเดียวกันนะครับ เป็น Suzuki Gsx-s เจ็ดห้าศูนย์ ปี สองพันสิบแปด คศสิบเจ็ด นะครับ รถมือเดียวสภาพโคตรสวยอ่ะพี่จีเข้ามาดูใกล้ๆดีกว่าปะไม่เคยเจอ Gsx กริปขนาดนี้เลยนะเฉโคตรกริปอ่ะ รถมือเดียว
น้องๆไปแดงนี่
ยางก็ใหม่นี่ยางเพิ่งเปลี่ยนเลย
เต็มเลย
service ศูนย์ตลอด ชิววูดมือเบรกมือคลัตช์ ซี เอ็น ซี สีเดิมโรงงานทั้งคันไร้ริ้วรอย stopper เดิมๆนะครับผมไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว นี่สติ๊กเกอร์โรงงานอยู่แบบสวยๆเลย นี่หม้อน้ำเฉย <coughs> หม้อน้ำโดนสะเก็ดหินนิดหน่อยเขาไม่ได้ใส่การหม้อน้ำนะครับ แล้วก็มีสปอตไลท์ไอตัวนี้ยิงปั๊บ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 ไฟขอทางเนี่ยเฉยหม้อน้ำไม่มีบิดไม่มีบุบไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะฮะ
ใช่
เครื่องตอนนี้ก็ใสๆเลย รถคันนี้แทบไม่ได้ล้างเลยนะเฉย
แทบไม่ล้างเลยพี่ใช่
เจ้าของดูแลมาโคตรดีอะฝาปิดน้ำมันเครื่องไอ้ฝาเติมน้ำมันเครื่องแต่งนะฮะ นี่กันสะบัด Öhlins แล้วก็ขาจับกันสะบัด เค ทู นี่กันฝาน้ำมันคาร์บอนนะครับของ Wood นะฮะ ครอบถังน้ำมันเอ้ยครอบถังน้ำมันของ Wood เหมือนกัน กันถังคาร์บอน นี่สีเดิมโรงงานนะครับผม ไม่ได้ทำสีนะฮะโอเค นี่ครับ เซ็นเซอร์พักเท้านะครับ ไม่มีรอย รถไม่ล้มไม่ชนไม่แปะนะฮะ สวิงอาร์มหลังก็สวยๆเลย ทีเด็ดของรถคันนี้นะครับ ท่อ Aero แท้นะครับผม เป็น carbon black นะฮะ ปลายยาวๆ เสียงนุ่มๆนะเฉยไม่กินวาล์วด้วย
ใช่ ไม่กินเบา
ยางหลังก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับ เขาเปลี่ยนยางหน้าหลังเลยเป็น Pirelli Rosso ทู นะครับ ดิสเบรกเต็มๆผ้าเบรกเต็มๆ คันนี้ไม่มีท้ายสั้นนะ อย่างนี้ อย่างนี้คือตำรวจเห็นแล้วตำรวจตำรวจไม่หาไม่ไม่เหลียวไม่เหลียว
อืม ใช่
นี่มีครอบเเขาเรียกว่าตุ่นมดแตง ไม่มีรอยจริง ๆ เลยนะครับคันนี้เบาะเบอร์ก็ไม่มีขาด ใสยิ่งกว่าตูดเด็กอ่ะพี่เฉนี่สเตอร์ฟันเต็มๆ โซ่ไม่มีข้อตายนะครับ ไม่ยืดใช้ยาวๆนี่ยางมันนิ่มจริงๆว่ะยางใหม่
อืม
เมื่อวานพี่ฉีขี่มาไงเป็นไง
โอ้โหขับมันไม่
นี่
ฝนฝนตกนี่ไม่ต้องกลัวลื่นเลย
เฟรมด้านนี้ก็สวยๆเลย นี่เครื่องก็ไม่มีรอย เซ็นเซอร์ด้านนี้ก็ไม่มีรอยเลยนะครับ stopper ฝั่งนี้ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะฮะ อ๋อ ชิวมันเป็นของโมโตซ่าว่ะฉี
เค เค ทู
เค ทู
อืม
ทำไมข้างหลังข้างในมันเขียนโมโตซ่าวะ ไม่เป็นไร
<laughs>
ก็ชิวแต่งชิวแต่ง
ใช่
ดิสเบรกหน้าเต็มๆนะครับผม
ลองลองยิงไฟดิยิงไฟดูดิ
ยิงยิงลงไฟสูงว่ะเนี่ย
ไฟสูงใช่
ปั๊บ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 
<laughs>
ไม่ให้ทางให้รู้ไป เลขไมล์สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดโลร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะครับผมแล้วรถคันนี้สวิตมาเรียบร้อยพร้อมขายพี่ฉีให้ดูน้ำมันเครื่องหน่อย
ใส่กิ้ง
ใสแจ๋ว ใสแจ๋วจริงๆ เชียงเดียวติดเลยนะครับระบบ traction control ระบบ เอ บี ซี ใช้ได้หมดเลยนะครับผม ผมชอบ Suzuki จริงๆรอบโคตรมา ตัวนี้ถ้าเป็นคลาสเดียวกันเนี่ยบาง ตัวอื่นๆจะไม่มี traction control นะ บางตัวก็ไม่มี เอ บี เอส แต่ตัวนี้มีครบเลย มีโหมดการขับขี่ด้วย เดินเมาเนียนมากๆเครื่องเงียบมากๆครับไม่มีเสียงโซ่ราวลิ้นไม่มีเสียงวาล์วเลยผมเบิ้ลให้ฟัง โคตรน่าขี่ คันนี้ผมพูดจริงๆนะใครได้ไปล่ะโคตรคุ้มพี่เฉลองขับขี่ลูกค้าดูหน่อย นะครับ ว่ามันขับขี่ดีขนาดไหนไปเลย รถอยู่ในสมรรถนะที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับผม อ่า คันนี้ผมพูดจริงว่าสวยมากๆ เป็น ปี สิบแปดคศสิบเจ็ด นะครับ รถมือเดียว ผมว่าสภาพน้องป้ายแดงจริงๆนะครับผม เดี๋ยวผมจัดให้ราคาพิเศษเลย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดี ออกรถศูนย์บาท คุณจะไม่ซื้อได้ไง รถสภาพนี้ของแต่งขนาดนี้ โอเคครับ ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วย เออ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งตัวนี้น่าขี่จริงๆ เป็นตัวที่ขี่ดีที่สุดในคลาสเดียวกัน โอเค ไปละไปจริงๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับผม แล้วพบกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ